พี่ๆได้ทานอะไรในงานกันหรือเปล่าได้ทานกันอยู่ใช่ไหม เพราะว่า station แอบไปเห็นว่า station ตรงนั้นก็ของกินแบบเยอะอยู่นะ แม่ได้ไปดูป่ะของกินข้างหลัง
ไม่ได้ดู แต่น้องเขาก็มาส่งให้
อืม
แต่ตอนนั้นเพิ่งกินข้าวใหม่ๆก็เล
อืม
ยกินเค้กไป
อ๋อ แต่ทุกคนต้องลุกหมายถึงว่าทุกคนต้อง ลุกมาเล่นเกม <laughs> เหมือนทุกคนโดนบังคับเล่นเกมอยู่นะวันนี้ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าแอบ ห่วงหลายอย่างอยู่ว่า เอาของมาครบไหมนู่นนี่นั่น ไหนจะ เพลงไหนจะท่าเต้นไหนจะอะไรอีกค่ะก็เลยแบบ ตื่นเช้า สวัสดีค่ะ
ต้องหัดเต้นหัดเอาให้เป็นอาจิน โอ้โอ้จะได้ไม่ชมจับ
ใช่ใช่ค่ะชุดที่สองอะหนัก หางมันหนักค่ะหางหนัก พี่สุจินตาสวัสดีค่ะ หางหนัก เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วขอบคุณทุกคนที่มานะคะ ก็ วันนี้ happy มากๆขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็
ซาบซึ้งมาก
คืนนี้ฝากละครด้วย เราจะไม่ลืมคุณพัชนินกัน ยังไงคืนนี้ก็ขอฝากละครโอ้ไม่ไหวแล้วค่ะ ยังไงคืนนี้ ก็พัชนีขอฝากละครด้วยนะทุกคนนะนี่คือพยายามหาแสงสุดๆแล้วนะ ทุกคนท้องฟ้ามันมืดมืดมาก ค่ะพี่นายขอบคุณใจส้มค่ะท้องฟ้ามันมืดมาก พยายามจะให้หน้าตัวเองสว่างที่สุดแล้ว ฝากละครคืนนี้ด้วยนะคะ ใช่ ชอบคุณพัดมากขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อุ๊ยจริงเหรอขอบคุณนะขอบคุณนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้อีก12ตอนด้วยนะ ผ่านมาแล้วครึ่งทางทุกคน ฝากดูต่อฝากดูต่อ รอดูคืนนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อู้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ มี24ตอนค่ะ ตอนวันนี้ก็จะเป็นตอน13ละครมีทั้งหมด24ตอนนะคะ24ตอน พี่ CL ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่ใช่ช่วงปีใหม่มันแบบว่าเทศกาล เขาก็เลยจะเป็นละครรีรันแทนค่ะ อือหือ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าคิดถึงก็ช่วงปีใหม่ก็ดูย้อนหลังวนไปก่อนได้ ดูย้อนหลังได้ที่แอปNF ค่ะ NF ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่คิดใช่คืนนี้ตอน13อะค่ะ อุ๊ยขอบคุณค่ะนี่พยายามจะหาไฟสุดๆแล้วอะ แต่ว่ามันมืด คือ มันเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะหน้าหนาวที่ไม่มีลมหนาวแต่ว่าความมืดมันมาแล้ว อืม อืมหาไฟยังไงดี อืม ไม่มีแสงเลยอะไม่มีแสงเลยแต่ว่าอยากแวะมาขอบคุณทุกคน ที่มางานแล้วก็ support งานนี้ด้วยแล้วก็ แวะมาฝากละครคืนนี้ด้วย ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณบีค่ะ มืดตื้อ อะไรกันมันมืดตื้อ มืดตื้อสุดๆไปเลย อู้ คืนนี้ไม่ได้เข้าแล้วค่ะพี่ปามี่ คืนนี้แยกย้าย คืนนี้แยกย้ายขออนุญาตพักผ่อน
ตามอัธยาศัย
ใช่ให้พี่ๆพักผ่อน เพราะวันนี้ทุกคนน่าจะเดินทางกันเหนื่อยแล้ว จริงๆมีแบบพี่ๆที่มาแต่เช้าด้วยนะคะ อืม มากันแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยก็มี <laughs>
จะ
ยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะยังไม่ถึงบ้าน เพราะว่าเมื่อกี้แบบ แวะคุณแม่แวะซื้อข้าวนิดหน่อย มันน่าจะมืดมากเลยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยว
อ้าวทำไมล่ะ จะมาก็ไม่มาจะไปก็ไม่ไป
เกิดอะไรขึ้น ไฟ
ทำไม
เขาจะเลี้ยวเข้าเอ้า
เร็วคุณก็ไม่เลี้ยว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอ้าเขาจะเลี้ยวอันนู้นจะเลี้ยวออกอันนี้จะเลี้ยวเข้าอันนู้นจะ
เออ แม่ก็งงเหมือนกันเนี่ย
กระพริบเอย
อันนั้นก็กระพริบรอ
คุณพี่ คุณพี่ต้องเลือกสักทางค่ะคุณพี่
ยังไงเนี่ย โอ้
โอ้โหอันนี้แถวยาวเลย
ก็ยาวไม่ยาวก็
รอดูละครไม่ตกค่ะร้อนมาก
รถออก
ร้อนมากร้อนมาก งานอะไรเหรอคะ งานแฟนมีตของฐิสาเองนี่แหละค่ะเสร็จแล้วจบงานแล้ว
ใครอยู่ทางเหนือไหมมีหนาวมีอีสานมีอะไร
อืม พี่เบสขอบคุณใจส้มค่ะ อ๋อโอ๊ยจริงเหรอคะน้อง น้องไอ วันนี้เลยวันนี้เลยไม่เป็นไรถ้า ว่างๆเดี๋ยวมาเจอกันที่งานอื่นๆงานต่างๆได้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ สาธุ อุ๊ยจริงเหรอคะ อืม แล้วตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ ดูอารมณ์ดี อืม โอ้ๆๆไม่งานวันนี้ถ้าพี่ๆที่มางาน happy ก็ ฐิสาก็ happy แล้วค่ะ
เราอะ happy มาก พองานก็โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สับเป็นส่วนอะไรดี
งาน คือหมายถึงว่างานแบบไม่มีอะไรติดขัดก็โอเคแหละ happy แหละ
คนมาก็น่ารัก
ภาคใต้ฝนตก แล้วช่วงนี้ภาคใต้ยังฝนตกอยู่ใช่ไหม
ยังท่วมอยู่เลยพี่น้องทางภาคใต้
อ๋อขอบคุณใจส้มขอบคุณกุหลาบค่ะ <chuckles> พยายามจะอ่านอยู่ค่ะแต่ว่ารถมันขยับแล้วมันแบบตาลายนิดหนึ่ง จะถึงบ้านแล้ว ขอบคุณกุหลาบค่ะ นั่นแหละจะถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนขอบคุณนะคะวันนี้แล้วเดี๋ยวไว้วันอื่นๆเราค่อยเจอกันใน Live ต่อ ท่วมเยอะ ขอบคุณกุหลาบค่ะ พี่การ์ตูนขอบคุณใจส้มค่ะ ไม่มีไฟ โอ้ฝนตกด้วยเหรอคะดอยที่ไหนอะคะจังหวัดอะไร จริงๆมันวันไหนนะ เมื่อวานปะ เมื่อวานปะคะที่กรุงเทพฝนตก เมื่อวานนะคะฝนตกวันหนึ่ง แต่ว่าก็วันนี้ก็ยังอากาศแบบยังไม่หนาว แล้วฝนตกก็คือ ทำให้รถติดเฉยๆใช่ไหมคะใช่ไหมคะ เมื่อวานรถติดมาก รถติดสุดๆไปเลย พี่ฟ้าพยาขอบคุณค่ะ เดี๋ยว หนูเอา ขอกุญแจบ้านหน่อยหนูลงไปเปิดไฟก่อนดีกว่า ดอยอินทนนท์เหรอคะ
โอ้หนาวสุดแล้วมั้ง
แต่ดอยอินทนนท์หนาวอยู่แล้วนะ
ที่เราเคยไปถ่ายละครนะ
ไม่อันนั้นอีกดอยหนึ่ง
ดอยอะไร
อันนั้นดอย
ตรงนั้นน่ะสุดมาก
จำชื่อดอยไม่ได้ สว่างแล้ว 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 ถึงบ้านแล้วทุกคน พอถึงบ้านก็หมดพลังแล้ว ถึงบ้านแล้ว ใช่ค่ะแต่กรุงเทพมันยังไม่หนาวอะสิยังไม่หนาว ขอบคุณทุกคนนะคะ เข้าบ้านก่อน ไปแล้วนะไปแล้วนะใช่ใช่ใช่เดี๋ยวขนของแล้วก็เคลียร์ของก่อนค่ะ